มันเกิดเรื่องอื้อฉาวภายในกสทช.มีผู้เสียหายได้ถูกที่ปรึกษาประจำกรรมการกสทช.ล่วงละเมิดทางเพศเรื่องแบบนี้คุณจะไปปิดได้ยังไงมันต้องตั้งกรรมการสอบสวนให้เป็นเรื่องเป็นราวแม้แต่ขี้ในสำนักงานพวกคุณเองยังออกมาช่วยกันกลบนี่หรือหน่วยงานที่อ้างว่าเป็นอิสระโปร่งใสน่าเชื่อถือพึ่งพาได้หรือครับแม่งไม่ทำหรอกท่านผู้ชมครับ สืบเนื่องมาจากการลาออกของที่ปรึกษาประจำกรรมการกสทช.คนหนึ่งอ้างว่าเหตุผลด้านสุขภาพแต่เพียงหนึ่งวันให้หลังการลาออกกับมีประกาศกสทช.ลงนามโดยนายไตรรัตน์วิริยศิริกุลรักษาการเลขาธิการกสทช.ให้ที่ปรึกษาประจำกรรมการกสทช.คนเดียวกันพ้นจากตำแหน่งหรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าไล่ออกนั่นเองเหตุผลมันเพราะว่ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแล้วสื่อมวลชนไม่มีใครรายงานเท่าไหร่นักแทบจะไม่มีการรายงานเลยมีอยู่เจ้าหนึ่งรายงานแต่กสทช.ส่งคนไปล็อบบี้ขอให้ถอดข่าวออกแต่เผอิญผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนที่จะมาขออะไรได้ง่ายๆเพราะผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันเกิดเรื่องอื้อฉาวภายในกสทช.หรือสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเพราะว่ามีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเป็นพนักงานกสทช.คนหนึ่งมีชาติตระกูลที่ดีมีการศึกษาที่ดีได้ถูกที่ปรึกษาประจำกรรมการกสทช.ที่กสทช.ให้ออกพ้นจากตำแหน่งแล้วตัวเองลาออกก่อน1วันว่าขอลาออกเพราะเป็นปัญหาสุขภาพได้เดินทางร่วมงานสัมมนาที่จังหวัดภูเก็ตมีการระบุว่าได้มีการล่วงละเมิดทางเพศและคนก่อเหตุที่เป็นที่ปรึกษาประจำตัวกรรมการกสทช.ซึ่งเป็นอาจารย์นักวิชาการก็คือเป็นที่ปรึกษาประจำตัวของรองศาสตราจารย์ดร.สุพัฒน์สุพัชลาไสยรายงานข่าวแจ้งว่าหลังเกิดเหตุการณ์มีความพยายามของกรรมการกสทช.ที่ต้องการปิดเหตุอื้อฉาวไม่ให้แพร่งพรายออกมาสู่สาธารณะยังมีการข่มขู่คาดโทษพนักงานกสทช.ที่ล่วงรู้เหตุอื้อฉาวที่เกิดขึ้นทุเรศมากเลยท่านผู้ชมมีสำนักข่าวอันหนึ่งรายงานเหตุอื้อฉาวที่เกิดขึ้นกรรมการกสทช.หนึ่งใช้ connection ส่วนตัวร้องขอให้ถอดข่าวอ้างว่าเกรงว่าจะกระทบภาพลักษณ์ขององค์กรยิ่งทุเรศไปใหญ่ท่านผู้ชมเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วคุณไม่ให้สื่อมวลชนรายงานได้ยังไงคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันภายในกสทช.ในวงกว้างเพราะว่าพนักงานหลายคนถูกข่มขู่คาดโทษรู้สึกเสียขวัญผิดหวังกับท่าทีของกรรมการกสทช.ที่ไม่เพียงแต่พยายามช่วยปกป้องคนผิดเท่านั้นกลับไม่ปกป้องผู้เสียหายที่เป็นเพศเดียวกันด้วยกรรมการกสทช.ท่านหนึ่งท่านเป็นสุภาพสตรีชื่ออาจารย์พิรงรองรามสูตรท่านเป็นอดีตถ้าจำไม่ผิดคณบดีของคณะนิเทศศาสตร์ของจุฬาท่านนิ่งเฉยท่านไม่พูดสักคำทั้งที่คนที่เสียหายนั้นเป็นเพศเดียวกับท่านน่าเสียดายมากๆที่ท่านเลือกใช้ความสงบเพื่อหวังจะสยบความเคลื่อนไหวทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นท่านน่าจะออกมาต่อสู้ให้กับพนักงานสาวคนนั้นด้วยท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่ารู้จักคนรู้จักหน้าไม่รู้จักใจ มีตำแหน่งแห่งที่ยิ่งใหญ่แต่ในที่สุดก็ไม่ได้มีคุณค่ามากเกินไปกว่าขี้หมาหนึ่งกองต่อมาท่านผู้ชมครับมีการพาดพิงว่าผู้ก่อเหตุเป็นที่ปรึกษากสทช.ของดร.สุพัฒน์สุพัชราไสยกรรมการกสทช.ผู้เสียหายทำหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติการประจำในส่วนหน้าห้องของดร.สุพัฒน์เช่นกันดร.สุพัฒน์วันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี้ยออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว 6 ข้อแต่สาระสำคัญที่ชี้แจงไม่ได้กล่าวถึงผู้ก่อเหตุเลยแม้แต่นิดเดียวคือปกป้องกันชิบหายเลยแต่ show off โชว์เท่ประกาศจุดยืนต่อต้านการใช้ความรุนแรงและคุกคามผู้อื่นรวมทั้งการเข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายในด้านต่างๆภายหลังเกิดเหตุดร.สุพัฒน์ย้ำหลายช่วงว่าการดำเนินการใดต้องกระทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังโดยคำนึงถึงผลกระทบทางจิตใจและการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้เสียหายและวิงวอนให้เคารพความเป็นส่วนตัวและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้เสียหายด้วยจริงๆนี่คือข้ออ้างบังหน้าแท้ที่จริงคือต้องการปกป้องที่ปรึกษาของตัวเองผู้เสียหายเนี่ยเสียหายไปแล้วเสียความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์แล้วจิตใจโดนกระทบไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็รู้กันทั่วกสทช.รวมทั้งขอให้บุคลากรในสำนักงานกสทช.ตลอดจนสื่อมวลชนผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆอันอาจเป็นการซ้ำเติมความรู้สึกของผู้เสียหายอาจารย์สุพัฒน์ครับอาจารย์เลอะเทอะไปใหญ่แล้วนะเนี่ยเรื่องแบบนี้คุณจะไปปิดได้ยังไงคุณต้องแสดงจุดยืนชัดถ้าคุณต้องการปกป้องผู้เสียหายคุณต้องพูดถึงผู้ที่ถูกกล่าวหาและผู้กระทำมันนั้นสิต้องบอกเลยผมเสียใจที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นผมนึกไม่ถึงเลยว่าที่ปรึกษาของผมจะเป็นคนแบบนี้แต่คุณเอาผู้เสียหายมาปกป้องเพื่อนคุณว่าอย่าพูดไปเลยเดี๋ยวมันจะเสียหายต่อผู้เสียหายก็ผู้เสียหายเขาเสียหายไปแล้วเว้ยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าได้ผลจริงๆก็คือว่าเขาด่ากันให้เช็ดในสำนักงานกสทช.อย่างมากเป็นการยกผลกระทบที่มีต่อผู้เสียหายขึ้นมาเพื่ออ้างไม่ให้มีการขยายข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นใช่หรือเปล่าก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมามีขบวนการปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่าแม้ว่าการปกปิดชื่อหรือรูปของผู้เสียหายเป็นสิ่งที่ต้องกระทำเห็นด้วยแต่การปกปิดเรื่องอื้อฉาวทั้งที่เกิดมานานหลายวันแล้วสมควรหรือเปล่าอาจารย์สุพัฒน์ครับหลังจากที่เกิดเหตุล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวผู้เสียหายที่เป็นพนักงานกสทช.ได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างหนักเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลซึ่งข่าวแจ้งว่าถ้าสภาพจิตใจมีความพร้อมแล้วผู้เสียหายและครอบครัวก็ยืนยันจะดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดจนถึงที่สุดเรื่องฉาวแบบนี้ท่านผู้ชมครับกลายเป็นเหตุการณ์อื้อฉาวที่มาซ้ำเติมภาพลักษณ์กสทช.
เพราะกรรมการกสทช.นั้นเล่นเกมการเมืองมาก7คนมาจากแต่ละแห่งมีฤทธิ์กันทุกคนได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มโน้นกลุ่มนี้แล้วก็หัวการตกลงกันเอาคุณเสนอใครผมเสนอใครเอารวมกันแล้ว7คนเนี่ยแต่ที่มาที่ไปไม่ได้มาจากแหล่งเดียวกันขัดแย้งกันจนกระทั่งกระทบต่อการทำงานกสทช.ผมเสียใจมากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นในสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมชื่อมันบอกแล้วเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้สมกับตำแหน่งที่มีการคุณแย่งชิงกันเลือดซิบๆเลยตำแหน่งกรรมการเพราะอะไรล่ะค่าตอบแทนแม่งสูงเงินเดือนท่านผู้ชมรู้มาหลายแสนบาทต่อเดือนงบ entertain งบค่าเดินทางสูงมากแล้วคุณรักษาการเลขาธิการกสทช.พูดบอกสำนักงานกสทช.จะเป็นองค์กรอิสระที่โปร่งใสเป็นเชื่อที่เชื่อถือพึ่งพาได้ของประชาชนแล้วที่คุณกรรมการดร.สุพัฒน์พูดออกมาเนี่ยจะทำให้ประชาชนเชื่อถือได้หรือเปล่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันต้องตั้งกรรมการสอบสวนให้เป็นเรื่องเป็นราวถ้ามีมูลผู้ก่อเหตุไม่เพียงต้องถูกไล่ออกหรือถูกดำเนินคดีแต่กรรมการคือดร.สุพัฒน์คนที่เป็นผู้แต่งตั้งที่ปรึกษาผู้ที่ก่อเรื่องน่าละอายต้องแสดงความรับผิดชอบในการลาออกเพื่อเป็นบรรทัดฐานของสังคมต่อไปอีกด้วยซึ่งนั่นคือการฝันกลางวันแม่งไม่ทำหรอกท่านผู้ชมครับหวงแหนเงินเดือนมันสูงกว่าจะได้มาเนี่ยสู้มาเลือดซิบเลยแต่ไม่ใช่มาทำเรื่องงุบยิบซุบซิบทำตัวลึกลับปกป้องพวกตัวเองปิดบังความจริงกับประชาชนผมก็เลยถามว่านี่หรือหน่วยงานที่อ้างว่าเป็นอิสระโปร่งใสน่าเชื่อถือพึ่งพาได้หรือครับแม้แต่ขี้ในสำนักงานพวกคุณเองยังออกมาช่วยกันกลบไม่สนใจความถูกผิดเพราะแล้วมติกสทช.ในอนาคตเป็นไปได้ไหมเราต้องตั้งมาถามว่าเฮ้ยเป็นมติที่โปร่งใสหรือเปล่า ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม